ไฟนำเที่ยวสวนสนปฏิพัฒน์
มา สวนสวนปฏิพัฒน์
น่าจะนะ
แล้วก็จะไปแวะนครสวรรค์
นครปฐม
นครปฐม
นครสวรรค์นี้ขึ้นไปเลยอีก
เขาให้ไปขึ้นรถที่
หัวลำโพง
ตอน
หกโมงครึ่ง
หกโมงครึ่ง
กรุณานำสัมภาระของท่านขึ้นบนขบวนรถไฟในชานชาลา
สรุปเราจะ
วัน อ๋อจะนั่งรถไฟไปลงวันมังกร
ไปซื้อของ อืมเราก็ไป
เราจะวนเวียนอยู่แถวนี้นะ
เราก็จะไปสำเพ็งกัน
มันใช่สำเพ็งพอตรงนั้น กลับมายืนที่เดิม
โอเคค่ะมา ระวังรถด้วย หนู
อ๋อ
แร้หนูไม่เมื่อกี้หนูไม่แวะซื้อน้ำก่อนแล้วที่รัก
อ๋อ น่าจะมีขายตลอดค่ะ
มีปลาต้องโกอยู่ตรงนี้ไอ้ซาลาเปาอยู่ร้านตรงนี้ไง
จะซื้อร้านไหนอ่ะ
ไม่ถึงตามร้านนี้ก็อร่อยนะคะ มาทีไรก็กินบ่อย
เนี่ย
อันนี้เป็นตลาดที่อยู่ตรงข้ามวัดเล่งเฮยี่ อย่างเงี้ยเราควรจะถ่ายเขารอบๆหรือถ่ายหน้าเรา
ถ่ายรอบ
รอบรอบ
ๆอ๋อ ร้านไหนเหรอ
ร้านลุงนู้นเลย
ร้านหัวมุมเหรอ
ใช่ แล้วหนูจะไอ้นั่นไปกินไหมอ่ะ อะไรนะสมองอ่ะ
ไม่เอาอ๋อแต่จริงๆแม่ก็ชอบนะแต่ซื้อไปมันแบ่งขายป่ะวะ
ร้าน แต่จะจำร้าน
ซื้อไปเยอะคราวที่แล้วก็ทิ้ง
ก็ซื้อไปแค่ขีดสองขีดพอ ไข่ทองคำ ไข่ทอง
ต้องร้อนอีก อืม
ฮะ
ฮะคือ
กินเมล็ดทานตะวันอยู่นี่ จะกลับมาคิดอีกครั้งไหม
ที่ไหน อ๋อไม่เอาขี้เกียจ
เราอะจะกลับบ้านเราจะกลับมาคิดอีกรอบไหม
ไม่เคยคิดสำหรับหนู
แม่เคยนั่งกินอยู่นานอยู่นะ
ไปดูเสื้อผ้าของใช่ไหม
ไม่อยู่ตรงนี้แหละไม่เดินกลับมาแล้วเขาก็หลบแล้วไง
รถหนัก อืม นี่ปะ
ไม่ใช่
ร้านเมื่อกี้ปะ
ไม่รู้จำไม่ได้อ่ะ
หรือซื้อร้านไหนก็เหมือนกัน
ไอเนี้ยร้านเนี้ยที่ซื้อกระสายเขาที่แล้วอ่ะ
หนูอยากซื้อนั่นน่ะ กานา
นี่นะคะที่เราซื้อร้านนี้ ที่เราซื้อร้านนี้
ใช่กานาชาใช่ใช่ชี้ชงชัย
อันนี้เออที่ตรงซอยอ่ะ ไปไหนอ่ะ
ซื้อเลยเหรอพี่จะหิ้วไปเลยเหรอไม่ไปดูเสื้อก่อนเหรอ
อืม ก็จะกลับมาตรงนี้ยังไง
ก็เดี๋ยวก็เดินวนย้อนกลับมา
อ๋อต้องมาวัดมังกรอยู่แล้วใช่ไหม
เออ ทำคอยเสื้อ
ระวังมอเตอร์ไซค์
อะไรนะ
ระวังมอเตอร์ไซค์
เราจะ ทำไมวันนี้เงียบเพราะวันนี้ไม่ใช่วันเสาร์อาทิตย์
ตลาดมันเปิดทุกวันไม่ใช่เหรอ
ไม่รู้ คราวที่แล้วมาตอนเช้าก็ยังไม่ค่อยมีอะไร
อันนี้ศาลเจ้าพ่อกวนอู
ตอนนั้นที่คนจีนเข้าไปเบียดเสียดกันอยู่เลย
คือว่าแน่ใจเหรอเรามาถูกค่ะ
ถูกอยู่ด้านหลังของตรงนี้
เหรอ
อืม นี่ค่ะ
ใช่ที่นี่ไหม เข้าไปกันไหม
เข้าไว้ตรงนี้เดี๋ยวจะเข้าไป
เข้า
ก็ต้องซื้อธูปนู่น
ห้ามถ่ายรูป
ไปสิ
เขาบอกห้ามถ่ายรูป แต่ขอไปไหว้หน่อยนะ คือร้านมันยังไม่เปิด
อืม
หรือว่า
ยังไม่ปิด
ร้านเขาปิด
ที่อยู่แค่นี้เขาไม่ค่อยมี เพราะเป็นวันธรรมดา
โอเค ไม่ต้อง
อย่าสตกอย่ากระตุก
มันกระตุกโอ้น้องจำได้ยังไงอ่ะพี่จำไม่ได้พี่คิดว่าเราไม่เคยมาแถวนี้เลยนะเนี่ย
เพราะหนูเก่ง หนูเก่ง
เขาตั้งร้านเสร็จแล้ว อ่ะจะซื้อไหม
ฮะ
สมออ่ะ
ร้านไหน
นี่อ่ะสมอมาครับที่เราซื้อร้านนี้ แล้วก็
ระวัง
แมว
โอ้ย
ก็เอา
โอ้
อะไร
อันนี้ก็
อะไร
เอาพี่จะซื้อไหม
หนูจะซื้อปลามาฉายไหม
เขาไม่เรียกปลาสายเขาเรียกชีชวงฉาย
หนึ่งจะ เออซื้อลุงฉาย
เออ
เอาไหมแล้วจะร้านไหน
เออ ตอนนี้ไม่เห็นมีเกี๊ยวอีเลยมีแต่เป็นกระปุก
ไม่เป็นไรบอกเขาได้ ไม่เกี๊ยมอีไม่ซื้อร้านนี้เกี๊ยมอีจะไปซื้อร้านนู้น
เข้าไป
ร้านนู้นก็ไม่รู้ว่ามันจะนาขายเปล่าไง
ผมก็ชี้ช่องชายไง
โอเคซีช่วงฉายก็ซีช่วงฉาย
หรือมังกรน่าจะ
ร้านนี้มั้งถ้าจำไม่ผิดอ่ะ
อืม
นี่ไง
นี่แหละกันชาย
ปวดเมื่อยกล้ามเนื้อขวดเดียวยี่สิบบาท
เอาอันนี้
เอาอันนี้ครึ่งกิโลค่ะ อ่ะ หนูจะเอา
แล้วก็ชี้ช่วงชาย ขายยังไงอะคะ
โลแปดสิบ
อะไร
เอาครึ่งโลละแปดสิบ
เอาไปครึ่งกิโล
เอาครึ่งกิโลค่ะ
ครึ่งโลนะ
มีสมอไหมคะ
อ๋ออยู่นี่ค่ะ
นี่
อ๋อหนูจะเอาไหม
มันเหมือนยังดอง
อย่างนี้มันเก็บได้นานไหมอะคะ
เป็นปีเลยค่ะ
อืม อ๋อ
กระเทียมโทน
ไม่เอาหรือเปล่าสมอก่อน
เอาสิ
เอาทีละอย่างสมอขายยังไงจ๊ะ
ขีดละสิบห้าโลร้อยยี่สิบ
ขีดละสิบ สิบห้า
ขีดละสิบห้า หนูจะกี่ขีด
เอาไปแค่เอาไปแค่ขีดสองขีด
สองขีดนี่เยอะไหมคะเพราะหนูเคยซื้อไปแล้วหนูกินไม่หมด
ก็เยอะอยู่
งั้นเอาสองขีดก่อน
แม่กินไม่หมด
เนี่ย
อืมพอไหม
พอแล้วเยอะเลย
มาค่ะ กระเทียมนี่ขายยังไงจ๊ะ
ขีดละสามสิบ
อันไหนอร่อยกว่ากันอ่ะต่างกันยังไง
อร่อยทั้งคู่เพราะว่าไม่เล็กไม่ใหญ่
อ๋อรสเดียวกันแต่แค่เม็ดเล็กเม็ดใหญ่ ขายยังไงจ๊ะ
ขีดละสามสิบ
ขีดละสามสิบ
อ๋อได้กินหนึ่งร้อยสามสิบ
สองขีด
เอาสองดูสองขีดก่อน
เอาเม็ดเล็กเป็นใหญ่
เม็ดเล็กก็ได้จ้ะ
คนกันนอกอย่างละขีด
ได้ได้ค่ะลองดู
เอาน้ำไหม
เอาจ้ะ ไปดีจัง
เอาไหม
เอาน้ำออกก่อนแล้วค่อยทอด แล้วก็เอาอีกสองขีดอีกถุงหนึ่ง
ไปฝากใคร
กินเองเปิดทีละถุง หนูจะอะไรอีกไหม อยากได้
จริงๆอยากกินปลานาฉ่ายด้วยแต่ว่า
กานาฉ่ายเกลือไหนอ่ะ
เอาเห็ดหอมอ่ะ
อ่ะเอาไหน กานาฉ่าย
อันนี้ถุงเท่าไหร่อะคะ เป็นเห็ดหอมใช่ไหมคะไม่ใช่เจใช่ไหม
เจทั้งคู่
อ่ามันอ๋อ เจ ใส่ไหมเอาเห็ดหอมด้วยเอาเอาที่เป็นเห็ดหอม
ไม่ปกติพี่ไม่กินหนูกินเลย
แค่นี้นะเอาอะไรอีกวะ
เอาแค่นี้ใช่ไหมห้าสิบ
เออพอแล้ว
อือฮึ
เท่าไหร่จ๊ะ
หนังเลียบ เอาหนังเลียบไหม หนังเลียบ
เรากินหรือเปล่าเขาที่แล้วซื้อเขาก็แช่อยู่นะ
หนังเลียบซื้อที่ห้างได้
สามร้อยยี่สิบ เดี๋ยวนะคะอันนี้สามร้อย แล้วก็ยี่สิบ ค่ะ โอ้โห
ไม่เอาอะไรแล้วใช่ไหม
อันนี้ก็ยังดู อันนี้มันคืออะไรแหม
อันนี้แป้งขนมเนี่ย เขาเรียกว่าอะไรข้าวเหนียวอ่ะที่เขาไว้จิ้มกับน้ำตาลอ่ะ หนูต้องจำไม่ได้แน่เลยเมื่อก่อน
อ๋อที่จิ้มน้ำตาล
ใช่เมื่อก่อนอาปาเคยทำให้เคยเอามาอุ้ยขอโทษอาปาเคยเอามาให้กินอ่ะ
อุ้ย
ก็คือข้าวเหนียวอ่ะ
ข้าวเหนียวเฉยๆแล้วไปจิ้มกับน้ำตาล
ข้าวเหนียวใช่ข้าวเหนียวแล้วก็มาห่อนึ่งแล้วก็จิ้มกับน้ำตาล แม
อ๋อ
่
ไปผ่านร้านขนมเปี๊ยะมันม่วงอ่ะ อร่อยดีนะ
จะเอาอีกก็หรอ พี่ไม่เอาแล้วนะ อร่อยแต่ว่าไม่เอาแล้ว
ของอร่อยที่กินบ่อยๆก็เบื่อ
เพราะคราวที่แล้วก็หลายวันอยู่นะ
อยากกินหมูแผ่นย่างเหมือนเมื่อก่อนปากซื้อไป
ไม่มีแล้ว
แต่มันไม่มีย่างแล้วเดี๋ยวนี้ เปล่า ฮะ ใช่เหรอ ใช่ หมดหรือยังเขาก็
ยัง
เอาข้าวปลาสองที่ค่ะ
แม่ น้อง
ฮะ ทำไมล่ะ
มันติดเขาเกินไป
เยี่ยมอี อันนี้มันเป็นแบบเผ็ดบอกไม่รู้ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
นี่
อันนี้คือกระเพาะปลาที่อยากกินและคราวที่แล้วไม่ได้กิน เพราะว่าน้อง จะไปวัดไตรมิตรแล้วก็หมายมั่นปั้นมือว่าจะไปกิน ข้าวหมูแดง ที่ได้ยินแล้วก็ต้องขำ
อันนี้ก็ว่าจะไปเที่ยว แล้วก็ยังอยู่ที่นี่เหมือนเดิม
กินแล้วนะคะกินแล้วนะคะ
ผมยุ่งหมดแล้ว อร่อย
อร่อยไหม
อร่อย